ศาลายาฝนตกหนักมากครับพี่น้อง แถวมหิดลนี่แหละครับ ตกหนักมากๆเลย ดูเอาดูเอา หนักไม่หนัก มองไม่เห็นเลยเนี่ย มองเห็นลางๆเนาะ อันนี้กล้องนะครับ กล้องมันช่วยภาพชัดเจนเลย ตกมาตั้งแต่นู้นนะครับ ตำบลศาลากลางครับ เขตนนทบุรี ตอนนี้ยังไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลย ยิ่งหนัก ยิ่งหนักกว่าเดิม นี่ปัดน้ำฝนเบอร์2เบอร์3เลย หนัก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 วันนี้หนักเจอฝนหนักแล้ว โอ้มอเตอร์ไซค์พวกแก๊ปพวกอะไรเขาก็ไม่หยุดนะครับ สู้ๆพี่ เราไม่วิ่งแล้วก็ไม่ได้ตังค์เขา ผมเช่นกันครับ แต่ละวี่ละวันต้องส่งให้เสร็จนะครับ สินค้า ไม่งั้นลูกค้าจะบ่นเอา ว่าเราส่งล่าช้า <laughs> ที่ไหนได้เนาะฝนตกหนัก ฝนตกหนักมากๆ อ้าวติดแล้วติดอะไรวะเนี่ย แหม ติดไฟแดงครับพี่น้องติดไฟแดง นี่ไฟแดงข้างหน้าแหละมองไม่เห็นแต่รู้ว่าตรงนี้ใกล้ไฟแดง อยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ตก แหม่ฝนนี่ตกสม่ำเสมอจริงๆวันนี้ ดูเอาพี่น้องดูเอาดูเอาดูหนักไม่หนัก ครับ ดู อันนี้ข้างๆนะ กระจกกระจกครับพี่น้อง อ้าวเคลื่อนตัวแล้วเคลื่อนตัวแล้ว ไฟเขียวแล้วครับพี่น้อง นี่นะยีนี่ไฟแดงครับ นี่เขียวแล้ว เดินทางได้ จะไปกลับรถข้างในที เอายังไม่ถึงเลย ไฟแดงข้างหน้าไฟแดงข้างหน้าอันทางเข้าแมคโคร นะ ทางเข้าแมคโคร เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว นี่แยกตรงนี้แยกอะไรวะ ฮะ เป็นแยกอะไรวะเนี่ย ข้ามถนนข้ามถนน หา ดาวมหาลัย มันจะจ้องหาม <laughs> ตกหนักแล้วครับพี่น้องโอเคโอเค หนักจริงๆมองไม่เห็นหนทางเลยเนี่ย โอเคครับ